เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บกัน เก็บผักตำลึงค่ะพี่น้องยอดงามๆอืมเก็บไปต้มจืด หลายด้วยจ้ะ <laughs> เนี่ยฝรั่งเก็บผักอีกแล้วพี่น้อง มาอยู่อันเมืองไทยก็เก็บผัก โอ้ยเนาะมึงเนี้ยธรรมชาติเลยนะเนี่ย ริมแม่น้ำเนี่ยว่าริมทะเล ผักตำลึงพี่น้องยอดงามๆริมทะเลเลยค่ะ โอ้ย ทายไปทายมาในเด้อจ้า นี่จ้า โอ้ย ยอดสวยๆเลยนะคะ พี่น้องไอ้พ่อนจะเอาไปใส่ต้มจืด เดินออกกำลังกาย ผ่าน ผักเราก็เก็บพี่น้อง โอ้ย เจ๊เยอะมีผักบุ้งทะเลด้วยนะ แต่ ผักบุ้งทะเลเนี่ยกินไม่ได้เนาะใช่ไหม ยายพรก็ไม่รู้นะเนี่ย ยอดเขางามๆทั้งนั้นเลย ผักบุ้งทะเลก็ยอดสวยๆพี่น้อง อันนี้วันธรรมดาไม่มีคนมาเที่ยวค่ะ นี่ตรงนี้สวยกว่าเลยพี่น้องเอ๋ย บางเนี่ยอันนี้ก็เจ้าปลูกบ่เนี่ย มันเป็นเจ้าหน้าที่ปลูกเด้อ เจ้าหน้าที่อ่าเทศกิจอ่ะ มันเกิดเองละมั้ง คงไม่ได้ปลูกละมั้งแต่มันก็ขึ้นนะ โอ้ยเต็มเลยพี่น้องงามๆเลยเนี่ยมันขึ้นตาม ตอไม้ที่ตายแล้วเนี่ย โอ้ยกล่องยายพรก็จะไปทางใด มือไปทางกล่องไปทาง นี่จ้ะยอดสวยๆพี่น้อง เอา คนมาเก็บเนาะ อยู่เมืองนอกก็เก็บ <laughs> อยู่เมืองไทยก็เก็บอีกพี่น้องเอ้ยประหยัดประหยัด เนี่ยยอดงามๆเลยพี่น้องเนี่ยเนี่ยยอดเขาสวยมากเลย เต็มเลยนะ เนี่ยตรงนี้สวยๆทั้งนั้นเลย นู่น นั่นก็เป็นทะเลค่ะ นี่ค่ะพี่น้องงามบ่ เนี่ยเก็บจ้ะ ยอดสวยๆ อ่อนๆ อ่อนๆ ว่าเทศกิจมาจับเฮาเด้อ พี่น้องได้หลายอยู่ด้วยนี่พอดีละ พอดีใส่ ต้มจืด อร่อย ตำลึงนะคะ คุณนะ สวยๆยอดสวยๆ พอแล้วซ้ำนี่พอแล้วจ้าพี่น้อง พอแล้วเราไปใส่ต้มจืดกัน อันนี้ถั่วอะไรไม่รู้นะ อันนี้แจ็คต้นถั่วอีหยังพี่น้องดอกก็สีม่วงๆเนี่ย ก็สีม่วงดอกเขาสีเหมือนกันกับผักบุ้งทะเลเลยเนี่ยเป็นต้นถั่วนะ ไม่รู้ถั่วอะไรแช่น้ำเกลือพี่น้อง แช่เกลือซะหน่อย ล้างแช่น้ำเกลือสักหน่อย นี่ เต้าหู้อันนี้ผักนี้ ตำลึงเราก็เด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เต้าหู้ แล้วก็ต้มน้ำนะคะน้ำกำลังเดือดค่ะ น้ำกำลังเดือดพี่น้องอ่ะ รอน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุง ใส่แคนอแล้ว ใส่ลงไป ใส่วุ้นเส้นด้วยดีกว่าเนาะ ใส่วุ้นเส้นน้ำพี่น้อง <laughs> ไม่ค่อยมีวุ้นเส้น โอ้พี่น้อง เดือดแล้วเราจะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ผักลงไปเลยพี่น้อง ตามด้วย นี่ สูตรใครก็สูตรใครแล้วทีเนี้ย สุกแล้วจ้าเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยจะแซ่บบ่เนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้าปิด อืม ชิมดู อืมแซ่บหลายพี่น้องเลย ซิมแล้วพี่น้องนัวปานยังใส่ผงขนอเข้าไป แซ่บจ้ะ นี่ มามา
มาเตรียมตักใส่จานเลยบัดพี่น้องใส่ซ้ำเลยจ้ามากินน้ำกันนะคะ อาหารเช้านะคะ วันนี้กินเจค่ะพี่น้องกินเจแม่นบ่กินมั่งบ่แม่นเจเนาะเพราะว่ายายพรใส่ขนอจ้ะ เนี่ยจ้ะแซ่บๆมาเด้อจ้ามากินน้ำกัน วันนี้อาหารเฮลตี้นะคะ ผักตำลึงเราก็เก็บริมรั้วนะคะ เก็บริมทางพี่น้องมันเป็นริมรั้ว ริมทางนี่เทใส่เลย มาจ้ะพี่น้องมากินนำกัน ไปยายพรขอตัวไปกินก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า